แดนเนรมิตมาบุกบางแสนครับ
พอเข้าโควิดปุ๊บ stop งานผม รถเข็นสักคันหนึ่งขายข้างทางก็เอาอะไรตอนนั้นแหละ
จริงเหรอ
ลงทุนมาตอนนี้จะ30แล้วครับ
30 ล้านสเต็กจานหนึ่งเชฟขายกี่บาท
ประมาณ600
โอ้โหดูจังหวะลงมีดเอามือฉีกก็ขาด medium rare ถูกต้องทุกอย่างเป๊ะ ไม่ต้องเคี้ยว
เนื้อทุกตัวผมจะเป็นคนคัดเอง
ขับรถจากกรุงเทพมายังไงก็คุ้มน้องๆผมฝากช่วยเชฟเช็คราคานะเดี๋ยวร้านจะไม่เหลือกำไร วันนี้นะฮะแดนเนรมิตมาบุกบางแสนครับ ไม่มาไม่ได้จริงๆอ่ะกับร้านนี้นะครับร้านนี้ชื่อว่า FourDining เขาตั้งใจทำสเต็กนะครับให้กับคนได้กินในราคาที่คุณจะคาดไม่ถึง และเราก็มาถึงร้านนี้นะครับ FourDining อยู่บางแสนสาย 2 นะครับถัดจากหาดมานิดเดียวก็จะมาเจอกับร้านนี้นะครับที่ดูเหมือนแบบเอ๊ะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าหรือว่าเป็นบ้านแต่ถ้าจะต่อท่อออกมาจากเตาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย รับรองว่าร้านนี้ต้องมีเรื่องของการย่างการใช้ไฟและควันขโมงแน่ถึงต้องมีท่อออกมาขนาดนี้ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็น FourDining นี่ผมบอกให้เลยฮะ เด็กๆเคยดูไหมบ้านเลขที่ 5 รายการยังมีอยู่ไหม อ๋อไม่มีแล้วนะ ทันไหมทันไหม ไม่ทันเลยเหรอ โอ้อันนี้บ้านเลขที่ 4 ครับเลยเป็นที่มาของ FourDining หรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าคุณตะรอข้างในแล้ว สวัสดีครับนี่คุณตะนะครับหรือว่าเชฟตะวันนี้มีนัดกันว่าจะมาบุกถึงครัวและก็จะมาเจาะกึ๋นด้วยว่าเฮ้ยทำยังไงราคาแต่ละเมนูเนี่ยขายได้ยังไงกับพรีเมียมสเต็กราคานี้อย่างแรกที่โดดเด่นมากแล้วเรามองเห็นตั้งแต่ข้างนอกเนี่ยก็คือครัวเปิด
ครับ ครับ
ซึ่งครัวเปิดเนี่ยทำแบบหลังคาสูงมากนะผมอยากให้เห็นว่าหลังคาสูงคือสูงจริงๆ
อันนี้เขาจะเป็นโซนที่เราใช้ในการ cooking พวก side dish พวกซุป
อันนี้ก็เป็นเตาย่างสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่อันนี้ใช้ย่างอะไรครับ
เป็นพวก side dish อะครับพวกผักพวกปลาของเรา
อ๋อใช้ย่างผักย่างปลาอะไรต่างๆที่เป็นเล็กๆน้อยๆครัวนี่เอาจริงๆนะลองมองดูนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มันเหมือนครัวแบบโรงแรม5ดาวเลยนะ
ก็ตั้งใจ
อันนี้คือสร้างเองหมดเลย
ก็ค่อยๆสร้างเก็บเล็กผสมน้อยเอาครับจากเล็กๆก็เติมทีละชิ้นเติมทีละชิ้นเอา
ลองดูนะฮะร้านอาหารเรียกว่าเป็นร้านสเต็กเนาะ
ครับ
อยู่บางแสนนะแต่เขาใช้เตาหลายตัวมากอันนี้เตาแบบญี่ปุ่นก็จะเป็นเตาที่ย่างถ่านบางคนก็ใช้ถ่านบินโจตัน
ครับใช่ครับ
ควันก็จะน้อยหน่อย
ถ้าใช้ถ่านทั่วไปก็ต้องรอจนมันแดงทั้งหมดถึงใช้ได้
นี่เตาอะไรครับ
เป็นสลามันเดอร์ครับเป็นตัวปล่อยไฟบน
ก็คือไฟความร้อนจะลงล่าง
ใช่ใช่ครับ
ส่วนข้างหลังนี่
อันนี้
เห็นอยู่แล้ว
เป็นสเต็กครับสเต็กล้วนเลยอันนี้เป็น custom เองทำเอง
หมายถึงก่อขึ้นมาเองเหรอฮะ
ใช่ก่อขึ้นมาแล้วก็ทำพวกระบบกลไกหมุนเอง
โอ้
พอดีพ่อเขาทำเป็นช่างด้วยก็เลยให้พ่อทำให้
ถ้าสมมติว่าซื้อจากต่างประเทศนะ
ใช่
ผมบอกเลยว่าชิ้นนี้นะ หลายแสน
ใช่แพงมากครับโจสเปอร์ล้านกว่าบาทแน่นอนรุ่นนี้
<laughs> เราก็เลย
ทำเองเลย
ทำเองซะเลย
custom เองได้ด้วยว่าเราอยากได้แบบไหนเราก็เลือกได้เลย
ไอ
มันจะได้แบบเข้ามือเราด้วยเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับ
้ โหนี่ทีเด็ดอะทีเด็ดเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมาศึกษาในครัวด้วยนะตอนนี้เราเรียนรู้อุปกรณ์ก่อน
ได้ได้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นโซนซุปของเรานี่เป็นน้ำซุปแล้วก็น้ำลวกเส้นต้มเส้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ วันนี้ก็จะเป็นเตาผัด
ใช่เตาผัดของเราทั้งหมดเลย
โอ้ขออนุญาตนะ
<laughs>
โอ้น้ำหนักได้
จริงๆกระทะทุกๆใบจะเป็น
ดีจริง
เลอเดอร์บูเยอร์หมดเลยครับ
ซึ่งเตาจะมีตรงนี้นะ มี1 station 6หัวตรงนี้มีอีก1
ครับ
station อีก4หัว มีตรงไหนอีกไหมฮะ
มีข้างนอกอีกแต่ว่าเป็นอันนั้นจะเป็นแบบว่าโซนแบบว่าตั้งทิ้งไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอีก6หัว
อีก6หัวอยู่ข้างนอก เสิร์ฟกี่คนครับเนี่ยทำไมเตาเยอะขนาดนี้
ทำเป็นอุตสาหกรรมเลยครับทุกวันนี้
<laughs> ไม่แต่เอาจริงๆเรามองจากข้างนอกเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวร้านไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คืออุตสาหกรรมที่ทำแบบระดับโรงแรม5ดาวได้เลยนะ
ใช่ด้วยความที่เราคุมคอร์สอย่างเงี้ยครับพนักน้องๆเราไม่ได้เยอะ
ครับ
เราจำเป็นต้องแบบว่าใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยเขาให้เขาทำงานสะดวกที่สุดน้องก็ต้องเก่งระดับหนึ่งเลยครับถึงจะแบบคุม
อ๋อ
control ทั้งหมดภายในคนเดียวได้
นี่โอ้โห
ครับโอเค
เฮ้ยเอาจริงๆสวยงามตรงนี้มาเป็นฝั่งของครัวเย็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
หรือว่ายัง
พาสต้าครับเราก็จะเป็นพาสต้า
สลัด อ๋อตรงนี้ยังเป็นพาสต้าอยู่
ใช่ครับเป็นพาสต้าอยู่ตรงนี้
โอเคแล้วผัดเสร็จปั๊บก็มาตรงนี้แล้วก็มาถึงตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ก็ได้
ใช่ครับ
โอ้โห
ร้อนนะฮะ
มาถึงนี่
<laughs>
ขึ้นหน้าเลย
อันนี้ก็
ปกติใครจะเป็นมือย่างหลักของที่นี่ฮะ
ช่วงแรกๆจนถึงตอนนี้จริงๆผมก็ยังเข้าบ้างอะครับ
ครับ
แต่ว่าผมจะเป็นคนยืนเองตั้งแต่ต้นเลยจนวันหนึ่งเราแบบ train น้องๆจนเก่ง
ครับ
แบบว่ามีความสามารถเท่าเราแล้วเราก็เริ่มปล่อยให้น้องเขายืนเองได้เป็นบาง
เพราะไม่งั้นเราจะหนีไปไหนไม่ได้เราต้องอยู่หน้าเตาตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ว่าคนที่อยู่นี่ก็จะต้องผ่านการ
ต้องเป๊ะ
ใช่ต้องเป๊ะมากผ่านการฝึกฝนแล้วก็แบบทำอย่างชำนาญแล้วอะครับ
ต้องเป๊ะ เดี๋ยววันนี้มา เจาะความลับของ FourDining กันนะครับทีละวิธีการเลยว่ากว่าจะเป็นสเต็ก1ชิ้นนะครับที่
ได้ครับ
Perfect Cook เนี่ยต้องทำยังไงบ้างตามสไตล์ของ
ได้
FourDining อ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูในร้านก่อนก็ได้ครับพี่
ไปดูในร้านก่อนนะ
ได้ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวพักครัวตรงนี้แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับเดี๋ยวขอพาไปบุกในร้านต่อ
ได้ครับ
ปึ๊บ โอ้โหเข้ามาในนี้ชีวิตดีขึ้นเลยครับ
<laughs>
<laughs> รู้เลยว่าคนที่อยู่ในครัวเนี่ยนะโอ้โหร้อนจริงนะ
ไม่ใช่ จริงจริงๆอ่ะเราทำครัวไว้ด้านหน้าเพื่อที่จะให้แบบว่าคนที่แบบลูกค้าเดินเข้ามาให้เห็นว่าเราตั้งใจแค่ไหนแบบว่าบรรยากาศในครัวจริงๆเป็นยังไงให้รู้สึกว่าแบบ
ครับ
ฉันเข้ามาในครัวแล้วนะร้านที่แบบมี
จริงเอาจริงครัวเปิดนะครับผมบอกทุกคนเลยว่าแพงกว่าครัวปิดเยอะนะ
เพราะมันจะมีพวกระบบระบายอากาศอะไรเงี้ยเยอะมากครับ
ใช่ คือถ้าใครกล้าทำครัวเปิดนะหนึ่งลงทุนมากขึ้นสองข้อผิดพลาดคุณจะมีน้อยมาก
ใช่
เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกสายตาเนี่ยเขาจะเห็นตลอดคุณจะมาทำอะไรสกปรกหรือปิดบังอะไรเนี่ยไม่ได้นะ
ใช่ครับ ครับ ก็เหมือนเป็นการบังคับไปในตัวเลยว่าพนักงานต้อง professional จริง
มาถึงห้องนี้ห้อง dining room เลยกันนะห
ๆใช่ครั้บ
อง dining หลักเลยตอนนี้ผมต้องบอกนะผมมาก่อนที่ร้านเขาจะเปิดนะครับเพราะว่า
ครับ
ร้านเนี่ยจริงๆวันธรรมดาเนี่ยเปิด 4 โมงเย็น
เปิด4 โมงเย็นครับ
ถึงกี่โมงฮะ
ถึง4 ทุ่มครับ
เปิดแค่นี้เหรอฮะ
เปิดแค่เท่านี้เลยครับแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมี 11 โมงครึ่ง
ครับ
ถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็4 โมงถึง4 ทุ่มเหมือนกัน
อ๋อก็คือจะเพิ่มรอบกลางวันมา
แต่ ใช่ครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แล้วก็จะมีเบรกให้กับน้องๆนิดนึง
ใช่เพื่อเตรียมของกันต่อ
เพื่อที่จะเตรียมของสำหรับตอนเย็นส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นลูกค้าจากกรุงเทพหรือลูกค้าแถวๆนี้ครับ
ก็จะมีลูกค้าบางแสนด้วยครับแล้วก็กรุงเทพก็เยอะมาก
ผมแอบบอกนิดนึงนะถ้าคุณดูเมนูและดูราคานะครับและดูเทปนี้แล้วเนี่ยนะขับรถจากกรุงเทพมายังไงก็คุ้ม
ๆครับ
อ่ะเดี๋ยว spoil เยอะไปพาเดินต่อดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่แวะไม่ได้เลยโซนนี้นะฮะโซนนี้เป็นโซนบาร์น้ำแล้วก็มีบาร์ไวน์นะครับผมแอบเห็นคอลเลกชันคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะก็มีนะก็มีนะ
ครับ ก็ มีไว้ติดบ้างครับเผื่อคุณแดนมาอะไรอย่างนี้
โอ้ แต่ผมชอบรูปนั้นนะมันดูเราไปอยู่ สเปน feel นั้นเลยนะ
ใช่อันนี้เป็นรูปคนวาดครับ ให้ artist ของบางแสนเขาวาดให้
อ๋อนี่คือคนบางแสนวาดให้เองเลยฮะ
ใช่ครับวาดให้
Made in บางแสน
ใช่
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่มีโต๊ะประมาณผมว่าน่าจะนั่งได้ประมาณสัก40คนได้ไหม
ประมาณ60ครับเพราะ
60ได้เลยได้ข่าวว่ามีอีกโซนหนึ่งนะซึ่งยังไม่เปิดดีนะครับแต่ผมวันนี้จะพาไปบุกครั้งแรกนะครับโซนนี้เป็นโซนที่เมื่อก่อนเนี่ยคือเคยมีไอเดียแล้วก็เคยเปิดเป็นบาร์อยู่พักหนึ่งนะครับเป็น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
music bar แต่ตอนนี้เนื่องจากโซนนี้ขายแล้วก็ลูกค้าประจำค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เลยต้องทะลุนะครับตีทะลุให้เป็นห้องลับอีกหนึ่งห้อง
ใช่ ครับแต่เชิญด้านในได้เลยครับ
นี่ นี่มาอีกโซนหนึ่งครับโซนนี้ที่บอกนะเมื่อก่อนเป็น music bar
ใช่ครับ
ตรงนี้เหมือนเป็นบูธดีเจยังไงไม่รู้
ใช่ตรงนี้เป็นดีเจครับแต่ก่อนจะมีดีเจแล้วก็มี live music ตรงนี้ด้วย ใช่
ซึ่งถ้าสมมุติว่าตอนนี้ใครอยากจะมาปิด private
ครับก็ได้เลย
ก็สามารถทำได้เพราะมีเครื่องดนตรีมีอะไรพร้อมหมดแล้ว
ใช่ เรามี พวกอุปกรณ์ดนตรี support ใช่
support เอามาแต่นักดนตรีได้เลย
ได้เลยครับ
เฮ้ยเจ๋ง และเอาจริงๆนะตรงนี้นะก็คือสามารถเสริมโต๊ะได้ด้วยถูกไหมฝั่งนี้เอาจริงผมบอกเลยนะครับว่าถ้ามาแบบไม่อยากเจอใครนะครับแนะนำว่ามีประตูเข้าแยกได้ด้วย
ใช่ครับ ได้ครับได้อยู่ทางด้านหน้าเลยครับ
ใช่ไหม นี่ ประตู VIP แล้วก็มี bar ส่วนตัวของตัวเอง
ใช่บาร์ก็อยู่
มีบูธดีเจของตัวเองมีเวทีดนตรีของตัวเองนะ ผมยังอยากพาเพื่อนๆมากินที่นี่เลยอ่ะถ้าได้ห้องนี้นะเปิดไวน์และค็อกเทลได้หมดเลย
ได้ครับก็
ก็จะมีน้องๆดูแล
ใช่มีน้องที่เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ในร้านฝั่งนู้นด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็ทำให้ได้
ครับ เดี๋ยวเรากลับไปฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับเพราะว่าในครัวเนี่ยตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเชฟตะวันนี้นะครับจะพาเชฟแดนนี่ <laughs> สถาปนาตัวเองเลยนะไปเข้าครัวกัน
ได้ ได้เลยครับ
ไปเรียนครัวทำสเต็กแบบ FourDining กับเชฟตะครับ
ครับเดี๋ยวลองดูครับไปด้วยกัน
ไป ก่อนที่จะเข้าครัวนะฮะมีอีกมุมหนึ่งครับเป็นมุมที่แบบผมเห็นแล้วผมยังตกใจเลยเขามี ห้องเย็นหนึ่งของตัวเองอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวผมพาไปดูขออนุญาตพาไปดูได้ไหม
ครับเชิญนะ
คือตรงนี้ที่เราว่าเป็นครัวใหญ่แล้วนะยังครับข้างหลังใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็จะเป็นโซน service นะครับเป็นพวกสลัด
นี่ตรงนี้เป็น station ที่เป็นสลัดนะครับ นี่ครัวเย็นจะอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นของทอด
ครัวทอดอยู่นี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือน
อันนี้
store
กำลังจะเอาไว้ทำเป็นโซนสลัดโซนใหม่เซอร์ไพรส์มากคุณแดนเข้ามาด้านในด้วย
นี่คือระดับมาตรฐานโรงแรมแบบ5ดาวเลยนะ
ครับก็ทุกอย่าง
จริงๆทุกอย่างคือจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอ้านดีมากและถูกต้องตามหลักเลยเนี่ยทุกจุดจะมีจุดล้างมือจุดอะไรต่างๆ
ครับใช่
เฮ้ยโอ้โห ดีจริง และนี่ฮะห้องที่ผมบอก ให้เชฟตะเปิดดีกว่าครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเย็นฮะ
เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมตกใจคือ มีห้องเย็นเป็นของตัวเอง นี่และเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยสต็อกคือน้อยแล้วนะ ไม่ธรรมดา <laughs> ซึ่งเอาจริงๆนะผมบอกเลยว่ามองจากข้างนอกคนอาจจะไม่รู้นะแต่พอเข้ามาข้างในดูแต่ละระบบที่เขาวางเนี่ย เดิมทีตรงนี้คือที่ดินเปล่า
จะมีบ้านหลังเดียวครับจะเป็นโซนห้องอาหารที่เป็นบ้านที่เหลือก็สร้างมาค่อยๆขยับสร้างมาเรื่อยๆครับ
ก็คือตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านส่วนตรงนี้เป็นที่ดินที่เรา
ใช่ ใช่
ต่อเติมออกมาเป็นใน
ต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆครับ
มูลค่า ของการทำร้านเนี่ย ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
ถ้าเกิดทั้งหมดลงทุนมาตอนนี้ก็จะ30แล้วครับ
30 ล้าน เมนูสตาร์ทเริ่มต้นสเต็กจานหนึ่งเชฟขายกี่บาท
ประมาณ600
600 บาท
ไอ้นี่ไปเรื่อยๆครับ
มาแล้วครับหลังจากที่ไปบุกหลังครัวมาเราก็ได้เนื้อก้อนใหญ่มา1ก้อนนะครับ600 บาทเนี่ย ได้เนื้ออะไรครับ
อันนี้จะเป็น grain-fed ครับ grain-fed striploin MB 2บวก
ราคานี้เหรอมันต้องชิ้นบางๆอ่ะผมว่าชิ้นบางๆ
ถ้าเป็นเริ่มต้นของเราเราตัด280กรัมครับ
280 กรัม
ใช่280กรัมเกือบ300 กรัม
ตัดให้ดูเลยนะ นี่
ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
คือไซส์นี้นะ
ใช่ฮะเราก็จะมา trim ก็จะได้ประมาณนี้ครับ280กรัม
อ่ะนี่คือ striploin ตัวเริ่มต้นนะซึ่งก็จะมี
ใช่ครับ
striploin ตัวอื่นๆขยับตามราคาบ้างตาม marbling score
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
เนาะบางทีก็จะมีเนื้อญี่ปุ่นเข้ามาบ้างเป็น seasonal นะครับ
ครับ วีคนี้ก็มีตัวนี้ครับเข้ามาเป็นเนื้อญี่ปุ่น
อันนี้คือเนื้อญี่ปุ่น tenderloin ตัวนี้ก็ tenderloin ตัวนี้น่าจะเป็นออส
ออสครับเป็นออสเตรเลียครับ
ซึ่งตัวนี้ก็สวยมากแล้วนะ อย่าง tenderloin เนี่ย part ที่เรียกว่าแพงสุดแล้วกันเนาะเป็น prime cut ที่แพงที่สุดเนี่ยเชฟขาย
ใช่ครับ
พอชั่นละเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะมี2ราคาครับถ้าเป็น tenderloin ออสวากิวเราก็จะอยู่ประมาณ800-900อะครับ
เดี๋ยว tenderloin ฮะ
ไม่ถึงพันแน่นอน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
tenderloin จานไม่ถึงพันราคาช็อกมากนะครับ
ครับ
แต่ ribeye นี่ชิ้นใหญ่กว่านะ
ชิ้นใหญ่กว่า280กรัมเราจะขายราวๆ800กว่าบาทครับประมาณนี้บวกลบหลักสิบ
คือเอาง่ายๆว่าราคาเนี่ยต่ำกว่าพันหมดเลย
ส่วนใหญ่ต่ำกว่าครับแต่จะมี special อย่างเงี้ยอันนี้เป็น A5 เนาะ อันนี้เป็น A5 ญี่ปุ่น
A5 ญี่ปุ่น
100%
ให้ผมเดาได้ไหมให้ผมเดาได้ไหม ถ้าตัดแต่งแล้วผมว่าชิ้นหนึ่งต้องมีประมาณ 3,000 บาท
เราขายอยู่ช่วง 1,300 1,300 ถึง 1,400 ไม่เกินเนี่ยครับ
1,300 เดี๋ยว อันนั้นต้นทุนหรือเปล่า
จริงๆเราเน้นขายเยอะเอาอะครับเน้นขายเยอะๆเอาแล้วแบบหมดไวๆ
โอ้โห เอาในกรุงเทพขาย 3,000 จริงๆน้องๆผมฝากช่วยเชฟเช็คราคานะช่วยกันเช็คนิดนึงนะเดี๋ยวร้านจะไม่เหลือกำไร
<laughs>
<laughs> คืออันนี้ยังไม่รวม service charge ใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่รวมครับจะ
โอเคเพราะว่าอย่างกรุงเทพเนี่ยอย่าลืมว่ามี service charge ทุกร้านแทบทุกร้านแล้วกันนะ
ใช่ ครับ
10% ที่นี่ก็มีเหมือนกัน
ใช่ มีครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
3% ครับ 3%
3% เก็บอุตส่าห์เก็บเนาะ
3%
3%
ก็จริงๆเราเคยจะบวกแล้วครับบวกไปในค่าอาหารแล้วทีนี้เหมือนกับว่าถ้าเกิดน้องเราบริการไม่พอใจเงี้ยเราจะได้ไม่คิดตรงนี้ไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ อุ้ย จริงเหรอ
ใช่เพื่อแบบ แฟร์กับลูกค้าด้วย
แต่ 3% นี้ก็คือให้กับพนักงานทุกคน
ใช่ พนักงานทุกคนครับ
เป็น 3% ที่แยกออกมาไว้
ใช่ครับ
มาถึงวิธีการย่างดีกว่าฮะอันนี้สิ่งที่ผมรอเลยนะ
ได้เลยครับ ครับ
กับเตาตัวนี้ที่เป็นไฮไลท์
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวคุณแดนอาจจะได้ลองป้ายๆด้วยนิดหน่อย
เมื่อกี้ ภรรยาเชฟแอบ กระซิบมาว่าคุณแดน เราอะเปลี่ยนมาหลายรอบมากแล้วไอ้ตัวเนี้ย
ใ
เปลี่ยนมากี่รอบ
โอ้เป็น10แล้วเป็น10 20 รอบแล้วครับ
จริงเหรอเปลี่ยนเป็น10-20 รอบ
แต่ก่อนเปลี่ยนทุกเดือนนะครับจนแบบมันลงตัวเป็นทุกวันเนี่ยครับ
คือเนื้อที่นี่เนี่ยถ้าเป็นเนื้อออสเตรเลียทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็น chill ด้วย
chill ทั้งหมดครับเราไม่ขาย frozen
ยกเว้นโอเคถ้าเป็นวากิวญี่ปุ่นมันมาเป็น
ใช่
frozen เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
มี tenderloin ออสเตรเลีย tenderloin วากิว A5
ครับ
ribeye ออสเตรเลีย
ใช่
แล้วก็เป็นตัว grain-fed ตัวเริ่มของ striploin
ใช่ ครับเนื้อทุกตัวผมจะเป็นคนคัดเอง
ครับ
คัดมาแบบว่าเฟ้นหาทุกเจ้าแล้วว่าเอ้ยตัวไหนโอเคผมก็จะเลือกตัวนั้นมา
อ๋อคุณตาจะเป็นคนคัดเนื้อเอง
ใช่จะเป็นคนคัดเองครับ
โอ้
แล้วก็ส่วน butcher ผมก็สอนทีมงานทุกคนให้แบบมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยเฉพาะตัวทุกคน butcher มาต้องแบบว่าเหมือนผมทำเอง
เริ่มลง process กันดีกว่าครับสเต็ก1ชิ้นที่นี่ปกติทำยังไงครับ
เดี๋ยวจะมีเกลือพริกไทยกับพวกน้ำมันย่างทางด้านเนี้ครับเดี๋ยวเราเตรียมพื้นที่
ครับ นี่ โอ้ย มาแล้วฮะที่นี่แบบมีเทอร์โมมิเตอร์มีอะไรไหมฮะ
จริงๆย่างจริงไม่ต้องใช้เลยครับเพราะว่าใช้ประสบการณ์ของพวกเราที่ผ่านการทำงานมาทุกวันแทนครับ
ไม่ใช่เลย นี่
อันนี้เราก็จะโรยพริกไทยครับอันนี้เราไม่ต้องการไฟเหมือนตอนแรก
ไม่ต้องการให้เนื้อใกล้ไฟเหมือนตอนแรกแล้ว
ใช่
เราก็ปรับ
ให้เขาอยู่ห่างจากไฟนิดนึงจริงๆผมอยากได้ detail ที่มันละเอียดขึ้นนะครับพอไฟเบาลงอะครับมันจะค่อยๆใส่อุณหภูมิเข้าไป ได้ดีกว่า
อ๋อมันจะค่อยสุมความร้อนเข้าไปคลุเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ไฟเบาช่วงเนี้ยครับ ผิวที่มันโดนความร้อนแบบเร็วเกินไปอ่ะมันจะกระด้างตรงผิวแล้วมันจะ
ครับ ข้างนอกมันจะกระด้างแต่ข้างในมันยังไม่สุก
ใช่แล้วมัน ใช่มันจะไม่ชมพูทั้งชิ้นนะครับ อันนี้ต้อง resting แล้วครับ
นี่ปั๊บ
โทษนะครับ
อันนี้ได้แล้ว พอได้ปุ๊บก็ออกมาเลสต่อนะครับพักเนื้อ นี่ อย่าง tenderloin หนาหน่อยเนาะแต่เราก็ไม่ต้องการความสุกมาก
ใช่ครับ ใช่เราต้องแต่ต้องการแบบ perfect medium rare ทุกชิ้น
Perfect Medium Rare ทุกชิ้นเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าการย่างที่แบบไม่ต้องมีเทอร์โมมิเตอร์นะ
มาดูว่าเราทำได้ไหม
ใช้แต่ประสบการณ์และความเก๋า
ครับจะมีชิมตัวเริ่มต้นก่อนไหมครับที่ตรงนี้เลย
เอาได้นี่ปั๊บนี่นะฮะ ตัวนี้คือ striploin
ใช่ครับอันนี้ตัว
เริ่มต้นนะ
เริ่มต้นครับ
ที่บอกว่าราคา600กว่าบาท เอานะ เฮ้ย
ได้ไหมครับ
โอเค
ตัวเริ่มต้นเนาะก็ยังได้อยู่นะฮะ
คือ ตัวเริ่มต้นน่ะ
<laughs>
ทั้งชิ้นเนี่ยทั้งก้อน600กว่าบาท โอ้โหโอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมฮะ
โอเคเลย กลิ่นเนื้อมา Texture ได้ไม่เหนียว ต่อกันที่ตัว rib eye ตัวนี้ marbling score แต่กระเถิบขึ้นมาแล้ว
ใช่อันนี้จะเป็น4-5แล้วครับดูกันถ้าลุ้นกันไม่ได้
โอ้
ว่าจะได้ไหม
ผมดูจากข้างนอกผมก็รู้แล้วแหละว่าได้แน่นอนที่งงคือแบบ เชฟขายราคานี้จริงๆเหรอ อ้าวนี่ฮะป้าบป้าบ
ดูความจุยซี่ของเขาครับนี่ก็จะเป็นเนื้อที่จุยซี่จริงๆ
เฮ้ย โอ้โหจูซี่จริงนี่นะฮะให้ดูกันชัดๆนี่ medium rare ถูกต้องทุกอย่างเป๊ะ
เครื่องดื่มรสเนื้อ
โอ้โห เนื้อตัวนี้อร่อยมาก มันมีกลิ่นเนื้อที่คนชอบเนื้อเนี่ยชอบแล้วก็มันมีมันแทรก แล้วก็ texture ทุกอย่างได้เลยอ่ะต้องบอกว่าได้เลยและคุณภาพขนาดนี้ ราคา800 กว่าบาท
อันนี้800กว่าบาทครับตัว ribeye
โอ้โห นี่ฮะสังเกตนะฮะ การเช็คเนื้อก็คือยังไงฮะ
เราจะแต่ระดับความสุกเรากดมาเราจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนกันแน่นอน
จิ้มจิ้ม ครับอย่างสมมุติว่าอันนี้นะ ลองกดดูว่าความสุกจะประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้จริงๆ rare เกือบ medium rare ละ
ซึ่งจริงๆถ้าสมมุติเป็น
ย่าง
tenderloin ตัวนี้คือ A5 ญี่ปุ่น
A5 ครับกิน rare ได้
อุ้ยใช่ผมว่าไม่ต้องสุกมากดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยว
ลองเลยดีกว่า ลองเลยนี่
ลองดูครับ
ฟึบโอ้โหนี่แหละเนื้อญี่ปุ่นอยากให้เห็นเนื้อญี่ปุ่นมันต้องแบบนี้นี่ประมาณนี้เลยนี่ โอ้โหดูจังหวะลงมีด
จริงๆไม่
เอาจริงๆผมว่า
ได้ใช้แรงเลย
<laughs> เอามือฉีกก็ขาดโอ้โห <laughs> เฮ้ยโอ้ยโอ้โหจะปฏิเสธได้ไงฮะ <laughs> มีเสิร์ฟให้ถึงในครัวเลย โอ้โห มีความสุขจริงนะเวลาอยู่ในครัว โหนี่ tenderloin ออสเตรเลีย สีที่ถูกต้องเลยอ่ะอันเนี้ยแต่งั้นไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อที่โต๊ะกันฮะ คือเมื่อกี้ที่แอบชิมในครัวไปนะผมบอกเลยว่าดีทุกตัวรวมถึงราคานะขายได้ยังไงราคานี้เนี่ย ดูดิ striploin 600 กว่าบาท โอ้ ผมไม่เชื่อ ขอเมนูให้หน่อย จริงด้วย280 กรัม680 บาทส่วน ribeye เนี่ยมี790กับ880ซึ่งตัวนี้ Marbling Score 45เนี่ย เอาจริงถือว่าแบบโหนุ่มมาก880เชื่อแล้วว่าราคาดีจริง ริบอายจานขนาดเนี้ย800กว่าบาท ดูดิ มีช็อตหยดด้วย ถือว่าเป็นสเต็กที่แบบ คุณภาพดีและคุ้มราคาที่สุดเลยนะ ตัว A5 A5 นี่ไม่ต้องเคี้ยว <laughs> ตัวนี้คือตัวที่ผมว่าย่างออกมาแล้วสีสวยมาก เป็นอร่อยราคาไม่ถึงพันน่ะ ฟืบ โอ้โห มีลิ้นมาด้วย นี่ เมื่อกี้ก็ว่าเชฟหายไปไหนมาไปทำลิ้นย่าง วันนี้เป็นลิ้นที่เอาไปซูวีก่อน
ใช่ครับซูวี6ชั่วโมงขั้นต่ำครับเป็นสเต็กแบบนี้จะใช้แค่โคนอย่างเดียวส่วนเมนู
ครับ นี่คือโคนลิ้นเลย
ส่วน part อื่นของลิ้นเราก็จะเอาไป ทำเป็นเมนูอื่นครับเป็นตุ๋น
ผม อ๋อมีตุ๋นด้วย
ใช่
ผมถามได้ไหมว่าจานนี้เท่าไหร่ฮะ
จานนี้น่าจะ300กว่าบาท
300กว่าบาท
ใช่ผมก็ไม่ชัวร์จำเรื่องราคาไม่ค่อยแม่น
<laughs> เชฟเล่นขายไม่สนใจราคาเลยเชฟ คือมันไม่ได้นุ่มละลายจนเกินไปลิ้นมันเป็น
ครับ
ส่วนที่มันยังไงก็ต้อง
กรึบๆหน่อย
ความเสน่ห์มันต้องมีกรึบๆอันนี้คือ
ครับ ซีซ่าสลัดครับ
ซีซ่านะครับนี่
ใช่
เครื่องแน่นมาก เอาจริงๆ portion คือไม่เล็กเลยนะ
ครับ
คือใครมาผมบอกเลยว่าแบบคุ้มค่าจริงอ่ะ มีคำถามครับเชฟ
ครับ
ปกติเนี่ยเราอยู่กับเนื้อทุกวันเนี่ยมันจะต้องมี
อืม
ชิ้นส่วนหรือ part โปรดอย่างช่วงนี้ถ้าผมชอบนะผมชอบ part ที่ชื่อว่าเดนเวอร์ชอบส่วนไหน
จริงๆผมชอบสุดผมชอบ flat iron
ที่นี่มีเคยเอามาทำบ้างไหม
ใช่ครับเคยเอามาขายใช่เคยเอามาขายอยู่ช่วงนึงแต่ว่าหาค่อนข้างยากเหมือนกันครับคุณแดนมันแบบ
เอามีเหรอ เดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมส่งให้
<laughs>
ขายของขายของ ที่ถาม part ที่เชฟชอบเนี่ยไม่ใช่เลยนะ
ครับ
ผมจะเสิร์ฟให้เชฟด้วยจะได้นั่งกินกันไปคุยกันไปไงถามนิดนึงดีกว่า
<laughs>
FourDining ตอนนี้ มีมากี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่3ขึ้นปีที่4แล้วครับ
และก่อนที่จะมา FourDining เป็นไงมาไงฮะ
ผมเริ่มต้นจาก ตอนนั้นอยู่โรงแรมที่ภูเก็ตคือผมจะได้งานที่พัทยาอยู่ภูเก็ตกำลังบินมาพัทยาพอเข้าโควิดปุ๊บพัทยาเขา stop งานผม
และจริงๆเป็นคนอะไรครับ
เป็นคนบางแสนครับ
แต่คือไปทำงานประจำอยู่ที่โรงแรมที่ภูเก็ต
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
โรงแรมอะไรบอกได้ไหม
อยู่เดอะราชาครับ
ได้งานพัทยาก็กลับมาใกล้บ้านหน่อย
ใช่ครับใช้เงินไปกับค่าเดินทางไปกลับจนเกือบหมดเลยครับเหมือนเริ่มศูนย์ใหม่เลยครับคือผมเป็นคนที่หยุดอยู่กับที่ไม่ได้เหมยก็เลยแบบรถเข็นสักคันหนึ่งขายข้างทางก็เอาอะไรตอนนั้นแหละ
จริงเหรอ
ก็ขายในมอครับข้างมอ
มอบูเนี่ยนะ
ใช่ผมขายผัดไทยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ แปลกตรงที่ว่ามันขายได้ตลอดเลยครับเหมือนมีเงินหมุนไปเจอห้องเช่าก็โควิดก็ถูกอีกอะไรเงี้ยครับก็เลยเช่าห้องเป็นตึกแถว
อืม ครับ อืม
ขายอาหารตามสั่งมีลูกค้าตลอดชื่อโกตะโภชนาขายไปก็เหนื่อยมากกำไรมันก็ไม่พอลองตั้งบาร์บีคิวขายดูพอคิดได้คืนนึงตื่นมาเปลี่ยนยกเลิกไม่ขายตามสั่งเลย
ตอนนั้นชื่อร้านอะไรครับ โกตะไม่มีแล้ว
ใช่ไม่มีแล้วเหมือนเราขายบาร์บีคิวแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับเราทำตามสั่งแต่8โมงจนถึง5ทุ่มเงินเท่ากัน เหนื่อยน้อยกว่าแล้วก็สนุกกว่าแล้วก็ไปเจอเนื้อช่วงนั้นออสเตรเลียลงราคาเนื้อแบบ 90% แบบ อย่างนั้นเลยเหมือนเทขายเนื้อแบบเยอะมากก็เลยแบบว่าเอาตัวสเต็กตรงนั้นอ่ะ
อืม ครับ
มาทำลองดู
แพงสุดตอนนั้นชิ้นเท่าไหร่
199ครับไซส์250กรัมขายประมาณ
150 กรัมขาย199 บาท
พอมาอยู่วันหนึ่งเขาประกาศ
ปรับราคาขึ้น
ใช่ ต้นทุนก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ยที่ขายอยู่ครับใช่เราก็เลยมองหาที่ตรงเนี้ยแหละแล้วก็เกิดมาเป็น
ครับ
FourDining จนถึงทุกวันเนี้ยครับ
และจริงไหม FourDining นี่มาจากบ้านเลขที่4
ใช่ครับบ้านเลขที่4ภูมิใจเนาะเราได้ตรงที่ตรงนี้มาเราก็เลยเอาชื่อบ้าน
เป็น Four Dining
เลขที่บ้านมาตั้งชื่อร้านอะไรเงี้ยครับ
รู้จักรายการบ้านเลขที่5ไหม
ยัง
เด็กๆเคยดูไหมบ้านเลขที่5ทันไหมทันไหม ไม่ทันเลยเหรอ ไม่มีใครรู้จักจริงวะ
ตัวนี้เป็น pesto sauce ครับกับ scallop ใช่เป็นซอส
ตอนนี้4 โมงนิดๆเนี่ย ลูกค้าก็เข้ามา นี่ครับขาดไม่ได้กะเพราโกตะ ร้านสเต็กแล้วมีกะเพราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกต้องเลยนะตัดให้แบบรสชาติมันเผ็ดๆจี๊ดๆตัดเลี่ยนหน่อย แล้วกะเพรานี่ชื่อกะเพราโกตะไหม
น่าสนใจครับเอาไปตั้งชื่อดีกว่า
ไปเล่นมากะเพรารสชาติดีด้วย
ครับ
อร่อย
อยากไปลงแข่งกะเพรา challenge เหมือนกันครับ
ผมชอบไปเป็นกรรมการเดอะสปูนอยู่ถ้าซีซั่นหน้ามีกะเพราอีกนะครับฝากโกตะนะโกตะ
อ๋อ ฝากด้วยครับ
250 บาทเป็นกะเพรา
แต่เนื้ อก็150กรัมนั่นนะ prime cut ที่แบบเราตัดแต่งเหลือจากการตัดแต่งอะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นเนื้อคุณภาพดีแหละแต่ว่าเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นไม่ได้เงี้ยเราก็มา
โอ้โหใช้เนื้อออสเตรเลีย prime cut นะครับใส่ลงไปในกะเพราจานนี้ เวลาเจอกะเพราโดนๆแล้วมันหยุดไม่ได้ <laughs> ก็จะมีพวกเมนูพาสต้า
เป็นซอสกุ้งครับ
แต่ผมชอบซอสใครที่ชอบแบบ lobster bisque นะ
อืม
เนี่ย นอกจากอาหารนะครับมีแบบครบเครื่องแล้วนะเขาก็จะมี เรียกว่าเป็นซอมไหมเป็นซอม ก็จะแนะนำไวน์นะครับมีไวน์อยู่หลายตัวหรือใครอยากจะแบบเอาเครื่องดื่มมาเองนะค่าเปิดขวดที่นี่ก็คือแบบราคาดีมากอะเอาจริงๆ300
อืม
บาทนี่ หรือว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษก็สามารถเข้ามาได้นะติดตามถ้าใครอยากจองที่ไหนฮะ
จองใน LINE แอดของร้านครับ
LINE แอดของร้านนะครับ
ใช่
ของดีแบบคุณภาพดีแบบนี้นะและราคาคือคุ้มค่าสุดๆและคือคนทำคือตั้งใจนะครับตั้งใจทำจริงๆคุณตานี่คือเรารู้เลยว่า
ครับ
passion คือเต็มที่จริงๆรวมถึงน้องๆในครัวนะทุกคนดูแบบตั้งใจกันมาก
ใช่ ใช่ตั้งใจมากครับ
มาบางแสนไม่ได้มีดีแค่ทะเลกับซีฟู้ดครับมี FourDining ร้านเนื้อราคาที่บอกเลยบอกว่า
ขอบคุณครับ
นะสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงราคาหลักร้อยได้ขนาดนี้
<chuckles> อืม
เดี๋ยวผมเหมาหมดเอาเหมาหมดไม่ได้นี่
<chuckles>
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
ได้เลย <chuckles>
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่เจอกันใหม่ครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
จะตักส่วนตัวหน่อยชอบกิน ส่วนไหน
กินจนเห็นเนื้อก็แบบโอ้โฮ <chuckles> อิ่มเลยครับ
เนื้อก็อิ่ม ยาก เอา กล้องผมละเอียดครับกล้องผมละเอียดสัตว์ super slow motion นะ